เลขแปดมันเป็นเลขสามก็ได้แม่บางซี่ได้แม่ได้ตีว่าศูนย์หกสามสินะ
อืม
อืมศูนย์หกสาม
เออเลขแปดเนี่ยเป็นเลขสามก็ได้
ครับ
อืม
พิจารณาให้ดีๆก็โคตรกระบอง
ฮะ
โคตรกระบองเลยเหรอ
โคตร
ยัง
โคตรกระบอง
คืออะไรแม่
โคตรกระบองบ่หรือหยังอันที่
โคตรกระบอง
ที่ยักษ์เพิ่นถือน่ะ
กระบองกระบองครับกระบอง
สมมติว่า เออที่ยักษ์เพิ่นถือเพิ่นเอามา
กระบองยักษ์
ท้าวเวสสุวรรณ
พาดว่าน่ะ
ท้าว
อืม
แม่นบ่
เวสสุวรรณป่ะแม่
ท้าวเวสสุวรรณ
จักแต่ว่ามันเป็นจังซี่นะที่ว่าอยู่นำแม่ได้แม่ได้จับสนิทแม่ได้จับ
เออ
จับแม่ฝันว่าแม่ได้จับกระบอง
แม่นกระบองใหญ่ๆนั่นมีหนามนั่น
อืม
เออ
แกงไปจังซี่นะ
โอ้ไม่ใช่ปู่เวสป่ะแม่
จักแล้วแม่ก็บ่ฮู้คือกันผู้เวทสิมาอยู่นำแม่บ่หรือจังได
ปู่เวสมั้ง
ไม่รู้ครับกระบองทำไมถึงว่าปู่มาอยู่ด้วยเป็นเป็นแบบไหนฝันเหรอครับแม่
ฝัน
ฝันว่า
ฝันว่าแม่ได้จับโคตรกระบองอีหยังน่ะ
โอ้ได้ถือกระบอง
ได้ถือกระบองอัน้ยาวๆใหญ่ๆมีหนามมีหนามน่ะ
โอ ครับ ครับครับ
เอามาที่เพิ่นพาดว่าที่ยักษ์เพิ่นเสียมาพาดว่าจังซี่นะ
อ่า
ที่ในหนังให้บอกเพิ่นพาดแต่เพิ่นยืนนะ
ครับครับครับ
เอาเพิ่นได้ให้แม่อันนิมิตเห็นเพิ่นบอก
อืม
ว่าเป็นเทวดาน่ะเทวดาองค์ใดน่ะเพิ่นได้นิมิตให้แม่เห็นเพิ่นบอก
ครับ
นั่นน่ะเพิ่นถืออันแม่ได้ถือกระบองกระบองเพชร
โอ้
เออ
แม่แม่แม่ฝันว่าแม่ได้ถือกระบอง
แม่น
ครับ
กระบองเพชรนะ
โอ้
อืม
ก็คือแล้วก็ผีมาดึงขาแบบไหนครับแม่
ไม่ได้ดึงจับปึ๊บปึ๊บมันสิกัดจังสี่นะฮักกระดูกขึ้นมา
อ๋อ
จับขาเฮานี่แหม
ครับ
ขานี่เป็นหนึ่งว่ะ
เออ
มือแหมมือข้างนี้จังสี่แหม
อืม
อืม
จับทั้งล่างสิแหม
ผี
สามตัวล่างว่ะ
ผี ผีมาดึงขา
แม่นมันสามตัวล่างลอตเตอรี่ป่ะ
ฝันเมื่อคืนเหรอครับแม่
แม่น
อืม
ห้าหนึ่งห้าบ่คันแม่นลอตเตอรี่เด้หน้าหลัง
ครับ
ดึงลอตเตอรี่หน้าหลังว่ะ
โอ้คือเมื่อคืนเนี่ยแม่แม่ฝันว่าแม่ได้จับกระบอง
จับกระบองนำ
แล้วก็ผีผีมาดึงขา
บานบ่จับค้างสิจับค้างสิ
ผีมาจับขา
แม่นมือก็ห้าขานี่มันหนึ่งเลยนี่นี่ก็ห้าหนึ่งเลยนี่เลขสิหามอยู่เด้
อืม เลขจะหาม
เออเลขสิออกหามอยู่ในหัวนี่นะ
อืม ผี
เพราะว่าอันว่าในเมื่อคืนแม่นบ่แม่มานับเบิ่งเงินน่ะนับเบิ่งเงินแบ่งแบ่งร้อยมันมีสี่ใบแม่นบ่
ผีมาจับขา ครับ ครับ
ก็แบ่งอันยี่สิบน่ะ ทั้งอันร้อยหนึ่งน่ะก็ยี่ก็ห้าใบแม่นบ่
ครับ
ร้อยหนึ่งห้าใบร้อยหนึ่งห้าใบแม่มานับเบิ่งเงินเมื่อคืนเงินมีเท่านี้แม่นับไปนับมาได้แต่สี่ร้อยได้แต่สี่ร้อยเอาเด็กอันเงินกูตั้งหาหกร้อยกูคือได้สี่ร้อย
อืม อืม
นับเงินได้ได้แต่สี่ร้อยได้แต่สี่ร้อยเมื่อคืน
โอ
นับเงิน้ มานับใหม่บัดนี้
ครับ
เป็นหกร้อยเงินน่ะเป็นหกร้อยแต่ว่าเขานับแต่กี้น่ะเป็นสี่ร้อยสี่ร้อยเอ้าสี่ร้อยจังไดวะ
ครับผม
มีเงินเหลือแต่สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยจังซี่นะ
อืม
เอ้าเงินอีหยังกูเพิ่งจังหกร้อยคือเสียสี่ร้อยมีแต่สี่ร้อยจังซี่นะได้มาเฮ็ดใหม่
ครับ
มาแยกใหม่จังอันเป็นอันเงินหกร้อย
โอ้วันนี้ก็
นี่เพิ่นบอกเลขบอก
มาย้ำโค้งสุดท้ายนะแม่เนาะ
มันอย่างพวกสุดท้ายอือ
ย้ำโค้งสุดท้ายหลังจากที่แม่ได้ศูนย์หกสามงวดที่แล้วนะแม่เนาะ
แม่น
ศูนย์หกสาม
ก็ได้อยู่นำภาค
ได้ขึ้นอยู่ที่หน้าผาก
แม่นบ่แม่นว่าตัวได้จันจิราก็อยู่นำเว้า
ครับ
อืม
นำกัน
แต่รอบนี้ก็ขึ้นหน้าผากอีกแล้ว
งวดนี้ก็คือน้ำผากอีก
ขึ้นเป็นตัวไหนแม่ที่แม่เห็นครับผม
ที่แม่เห็นน่ะมันเป็นเลขแปดเลขเลขแปดมันไปมามันเป็นเลขสามแล้วมันเป็นเมื่อมันเป็นเลขศูนย์ที่แม่เห็นน่ะมันเลขสามตัวเด้
แปด แปดศูนย์ แปดสามศูนย์ป่ะแม่
แม่นที่แม่เห็นน่ะมันเป็นเลขสามตัวอยู่น้ำผากแม่น่ะ
โอ้
แต่ว่าแม่ให้ลูกเบิ่งว่าคือกันบ่แม่ได้จะถาม
ครับ ระหว่างระหว่างเซนส์ของแม่เนาะระหว่างความฝันกับเลขขึ้นหน้าผาก
แม่น เออ แม่น
อันไหนมันจะเข้ามากกว่ากันแม่
ขึ้นน้ำผาก
จะแม่นกว่าใช่ไหมครับ
อืม
แม่นขึ้นในตู้แม่นกว่ามันอยู่กับผู้เสีย
อืม
อืม
ท่านผู้เสียก็ได้เงินท่านผู้บ่เสียก็บ่ได้เงิน
ครับ ก็คือเมื่อมันมันเป็น
อืม
อืม
รอยอยู่เราก็เลยใช้ปากกาแดงเขียนเพิ่มนะแม่เนาะ
แต่ปากกาแดง แม่น
เดี๋ยว เอฟ ซี จะงงว่าทำไม
นี่ล่ะเขาว่าแต่แม่เป็นว่านี่ล่ะว่าไปเห็นในต้นไม้ก็ว่าเด็กต้นไม้นั่นเด็กอยู่นั่นเขาก็ว่าอยู่ไสเขาบ่เห็น
เออ เออ
เจ้าอย่าเป็นบ้าได้คันเป็นเด็กต้นไม้ไปซื้อเอาโลดเขาว่าจั่งซี้
อืม
อืม
จังคนอันโมอันไปหาโมน่ะเขาบ่เห็นแต่เห็นอยู่มือแท้ๆแดงๆให้เขาเบิ่งนี่ข่อยบ่เห็นน้ำเจ้าดอก
ครับ
เจ้าอย่าเป็นบ้าได้มันเห็นอยู่หลังมือเห็นบ่นี่เขาบ่เห็นน้ำเจ้าดอก
อืม
เจ้าอย่าเป็นบ้าได้ยายน้อยเขาว่า
อ่า
บ้าจั่งใดแม่นขนาดนั้นเนาะ
เออ ว่าจังได๋ไขเบิ่งซอยเบิ่งซอยกัน
อืม
เขาก็เบิ่งเขาว่าเขาบ่เห็น
ครับ
เขาก็เห็นมีแต่เจ้าเป็นบ้านะเขาว่า
อืม
เออ
แม่
ก็อยู่นำ
แม่เห็นเป็นตัวไหนครับเลขขึ้นที่หน้าผากครับผม
แม่เห็นเป็นแปดศูนย์สาม
จะได้เขียน แปดศูนย์สาม
แม่นแต่ว่าเมื่อคืนเพิ่นดำจังซี่ก็เป็นจังซี่
อืม
ถ้าเป็นจังซี่ได้เมื่อคืนนี่เพิ่น้ดำนะ
โอ
แปดศูนย์ หรือจั่งใด แปดศูนย์ เนาะแม่เนาะ
แปด
อืม
ศูนย์สาม
อืม
เมื่อคืนเขาล
แม่เห็นอยู่มืออยู่หัวแม่ไหม
บ่ อืม
ว่าเมื่อคืน
อืม
เอาแต่เลขแม่
เขาดำนี่เป็นจังซี่
ำอืม
เออเอาแต่เลขแม่นี่แหละ
เออแต่ว่าบอกให้
อืม
อืม
ฟังเราเบิ่งหลายๆทางเอามาใส่กันมันตรงกันเท่ากับทุ่มเราตัวคันสิทุ่ม
ครับ
อืมมันตรงกันไหมงั้นแม่
อืม
แล้วแต่มัก
ฮะ
มันมันตรงกับเลขแม่ไหม?
เนาะ
ก็แล้วแต่ผู้มักแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าแม่เห็นอยู่หน้าผากมันเห็นแปดศูนย์สามก็เห็นอยู่
ครับ
อืม
วันนี้มาคือโค้งสุดท้ายนะครับ อยากมาได้ตัวแบบที่แม่เน้นเป็นพิเศษนะครับผม
อืม เป็นพิเศษ
เอาแบบเหมือนศูนย์หกสามเลยแม่ อยากได้แบบนั้นเลยนะครับ
แม่นนั่นล่ะ
ตัวไหนครับแม่
แม่อันนี้ อันนี้มันอยู่หน้าผากเนาะ
อ่าเอาเอา
อันนี้อันเลขที่ฝันนี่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 เลขที่ฝัน
อ่า อันไหนอันไหนแม่นกว่ากันแม่ระหว่างหน้าผากกับฝัน
แม่ว่าทำน้ำผากมือวาดมือนั่นโอ้หวดนั่นก็น้ำผาก
อ่า
<laughs> แล้วนั่นน่ะน้องยังว่าหาวเลย
งวดงวดนี้ก็คือแม่เน้นตรงเลขหน้าผากมากกว่าใช่ไหมครับแม่
แม่นแม่น
แปดศูนย์สามเนี่ยเนาะ
แม่นแต่ว่ากับว่าถิ่มเด้ตัวนั้นน่ะ
อ
หืรือมันอันนะบ่บุ
ม ครับสี่สามเจ็ดกับสี่ศูนย์เจ็ดนี่ก็คือไม่
อืม
อืม
ทิ้งนะครับ
นั่นล่ะไม่ทิ้งกูมันอันนะบ่บุก็ซื้อสี่เจ็ดนี่ก็สี่เจ็ดก็ตรงกันอยู่นี่
ครับ
ก็สี่ศูนย์อันนี้สี่สามก็ซื้อจังซี่แหมซื้อสี่
อืม
อืม
เจ็ดก็ซื้อสี่สามก็ซื้อสี่ศูนย์จังซี่แหมข้างบน
ตัดเอาเนาะ
ครับ
มักตัวใดก็ตัดเอาอยู่ในหันเนาะ
เออ แม่นมักตัวใดก็ตัดเอาอยู่หันนอกนี่ก็ข้างล่าง
แต่เลขขึ้นหน้าผากนี่คือแปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สามมันก็แล้วแต่ผู้เสียคันผู้เสียก็สิได้เงินคันผู้บ่เสียก็สิบ่ได้เงิน
โอ้ ครับ อ่า
เอาคันบางสัตว์แม่อุดรก็สิตัวอีซี่
<laughs> คือ
<laughs> มีเข้ามีหลุดนะคะ
อยู่ที่เอฟ ซี จะชอบความฝัน
เออ
อยู่ที่จะชอบ
หรือเลขหน้าผากเนาะ
แม่น
ไหม
แม่เนาะ
แม่น
อืม
ก็สิอันอยู่ในความฝันสอบตัวใดมักตัวใดก็จัดเอาตัวนั้นตัวนอกเฮาก็เป็นแนวทาง
ครับผม เป็นแนวทาง
ก็ให้คิดพิจารณาก่อนเออเอาเลขแม่อุดรไปเสี่ยงเบิ่งก็ได้
ครับ ครับ
ไปเสี่ยงเบิ่งเออ
ง่วงนอนไหมแม่
ฮะ
ง่วงนอนแล้ว
ไม่บอกไปมาก็สิง่วง
อยากได้แบบขายนาซื้อนะแม่
เอามาดิ
กันนั่นนะขายหน้าซื้อน่ะนะนี่
เดี๋ยวสิเบิ่ง อยู่หน้าผากนิ่งๆแล้วบัดนี้แม่
<laughs>
เอฟ ซี เห็นตัวใดคอมเมนต์เอาเบิ่งเอาโชคไปโชคมันนะ
ครับเลขขึ้นหน้าผากแม่อุดรนะครับแม่ก็เลยปากกาไปเขียน
อืม อัน แม่นขายหน้าซื้อก็อัน
เขียนให้เบิ่งมาจังชัด
โอ
อืม
คันบ่เขียนเฮาคันในผ่านกล้องน่ะมันสิบ่ชัดแต่คันเขียนมันสิชัดแต่คันแอดมินนั่งอยู่นี่ก็เห็นเบิดอะเนาะแ
้ย
เห็นครับ
ต่ว่าเอฟ
แม่น
ซี ที่สิบ่เห็นนำอยู่นิ่งๆอย่าติงนะแม่
อืม เพราะว่าแม่ใหญ่อันที่นอนน่ะล่ะเขามานอนที่เก่านี่สิมาบอกอยู่
ตัวใดเนาะเลขขึ้นหน้าผากนี่จะแม่นบ่จ้าแม่
แม่น
แม่นเป็นพิเศษคือเลขหน้าผากนะคะกด
อืม
เลขขึ้นหน้าผากจะแม่นนะ
ไลค์กดแชร์นะคะเด้อเป็นแนวทางนะคะ
ครับ
สอบคอยตามว่ามากระผ่านทางช่องเสนอเพื่อความบันเทิงนะคะ
อืม
บอกน้ำแม่อุดรกับบันเทิงแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> ดังคนเดียว
จะหลับ บันเทิงจะหลับแล้ว
เรื่องจะนะบัดนี้
ตีว่าดี
งวดนี้
สิว่าอยากดังก็อยากให้ดังไปเบิดทั่วโลกกันนะ
<laughs> งวดนี้ไม่ขอดังคนเดียวเหรอแม่
ดังทั่วโลกเออค่ะ
เออ
เอา
ดังทั่วโลกนะ
ครับงวดนี้แม่อุดรไม่ขอดังคนเดียว
ดังทั่วโลกไว้
อืม
นะครับขอดังทั่วโลก
ไว้พ่อให้ เอฟซี เนี่ยเป็นหยังล่ะดังบ่มักกะพานว่าติแม่
เออ เออ
อืม
ให้ซื้อให้ได้ไปอิหยังก็ไปทางพญานาคนาคีนะ
สาธุยามไหนเนาะสิไปส่องไปเด่นอยู่พุ่นเนาะ
อืม
มันบ่มีรถ
ติ
ถ้ามีรถก็ไปอ่ะนะมันบ่มีรถแหม
เดี๋ยวมีโอกาสจังไปเนาะแม่เนาะ
ให้ให้ผ่านเลยมีบุญวาสนาให้นาคีเลยสร้างให้มันแล้วเอาทุ่มใส่
สาธุครับแม่ครับอืมครับ
สาธุ
เออ ทุ่มใส่ให้มันได้เด้อ
ขอบคุณแม่อุดรได้หลายเป็นแนวทาง
อย่าให้อันผ่านไปซื้อๆนะขี้ก็ต้องเอาให้มันได้เด้อ อันนี้ไปสั่งพญา
นะครับแนวทางแม่อุดรโค้งสุดท้ายนะครับผม เอฟ ซี แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ